ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 กระทรวงมหาดไทยหรือว่าสบคมท.ได้รายงานข้อมูลจังหวัดที่มีบทลงโทษกรณีที่ประชาชนไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าออกนอกเคหสถานครบทั้ง 77 จังหวัดแล้วโดยผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามนะคะถือว่ามีความผิดตามมาตรา 9 พรก.สถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 22 โดยจะมีขั้นต่ำในการปรับ 6,000 บาทหากพบการกระทำผิดเป็นครั้งที่ 2 จะเพิ่มค่าปรับเป็น 12,000 บาท และหากว่าพบมีการกระทำผิดเป็นครั้งที่ 3 และครั้งต่อๆไปจะปรับถึง 20,000 บาททั้งนี้มาตรา 9 พรก.สถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 22 ระบุว่าการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรืออยู่ในสถานที่สาธารณะเพื่อร่วมกันลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อและป้องกันมิให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะเพื่อจำกัดวงในการระบาดของโรคเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือเมื่ออยู่ในที่สาธารณะให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและต้องสวมให้ถูกวิธีตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำทั้งนี้เมื่อพบผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามวรรคหนึ่งให้เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานนะคะสามารถกล่าวตักเตือนและสั่งให้ผู้นั้นปฏิบัติให้ถูกต้องถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2548 ที่ประกาศแก้ไขเพิ่มเติมนะคะก็จะมีโทษปรับอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ